อัครเทวดาไมเคิลเรียนท่านทั้งหลายฉันคืออัครเทวดาไมเคิล ฉันมีเรื่องจะเล่าสู่กันฟังครับพี่น้องความมั่นใจอยู่ที่ไหนความแข็งแกร่งของนักรบของฉันอยู่ที่ไหนบ้างก็สั่นคลอนบ้างก็ทุกข์ทนทรมาน สงครามและทัศนคติที่คุณไม่ได้ตั้งใจจะประสบพี่น้องของฉันฉันไม่สามารถพูดได้ที่นี่ว่าสิ่งต่างๆจะดีขึ้นศัตรูที่ถูกคุกคามทำอะไรเขาขว้างอาวุธทั้งหมดที่เขามีเขาเล่นกับสิ่งที่เขามี ดังนั้นสิ่งเดียวที่ฉันขอจากนักรบของฉันแต่ละคนคือการใช้ดาบของพวกเขาแต่อย่าต่อสู้และอย่าชี้ไปที่พี่น้องคนใดเลยใช่แล้วใช้ดาบแล้วชี้มันขึ้นไปบนฟ้าเพื่อให้ดาบเล่มนี้ได้รับแสงแห่งอัลซี่วันและมีพลังขึ้นมา ฉันไม่ต้องการให้นักรบของฉันร้องไห้ทนทุกข์กับสิ่งที่ไม่ใช่ของพวกเขาฉันไม่ได้ขอให้คุณไร้ความรู้สึกแต่มีบางอย่างที่ทำไม่ได้รวมถึงการทนทุกข์ของผู้อื่นด้วยคุณไม่สามารถทำอย่างนั้นได้ พี่น้องแต่ละคนยอมรับการตัดสินใจของตัวเองพี่น้องแต่ละคนก็ได้รับสิ่งที่พวกเขาได้หว่านไว้พี่ชายแต่ละคนอยู่ในที่ที่เขาต้องการให้คุณถามตัวเองด้วยคำถามที่ว่าทำไมฉันถึงไม่อยู่ที่นั่น ถามตัวเองด้วยคำถามนั้นคุณไม่ได้อยู่ที่นั่นเพราะตัวตนที่สูงขึ้นของคุณตัดสินใจว่าคุณจะอยู่ที่นี่หรือทุกที่ที่คุณอยู่ทำไมเพราะมันไม่ใช่ทางเลือกของจิตวิญญาณของคุณเพราะมันไม่ใช่การเก็บเกี่ยวของคุณดังนั้นคุณอยู่ที่นี่แล้วทำไมต้องทนทุกข์กับสิ่งที่ไม่เกี่ยวข้องกับคุณ พี่น้องทั้งหลายอย่ามองดูพี่น้องผู้ทุกข์ยากที่อยู่ไกลๆแล้วคิดว่าท่านดีขึ้นแล้วเพราะท่านไม่ได้เป็นเช่นนั้นคุณไม่รู้อะไรเลยเพียงแค่ยอมแพ้ต่อการเดินทางของคุณเอง จงวางใจว่าความทุกข์ใดๆก็ตามที่มาเยือนนั้นเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับคุณในการไปถึงที่ที่คุณต้องการซึ่งก็คือการเลื่อนมิติเสด็จขึ้นสู่สวรรค์หากปราศจากความทุกข์คุณจะไปไม่ถึงจุดนั้น ดังนั้นปรบมือให้กับความทุกข์ทรมานปรบมือเพื่อความท้าทายปรบมือให้กับความเจ็บปวดของคุณเพราะเป็นขั้นตอนที่คุณต้องปีนมันขึ้นไป ให้คุณมองดูอย่างนี้ที่นั่นเขาทุกข์อย่างที่เขาทุกข์อยู่ที่นี่คุณก็ทนทุกข์ด้วยวิธีอื่นๆนับไม่ถ้วนได้เช่นกันไม่มีใครเป็นอิสระจากสิ่งใดๆดังนั้นสิ่งเดียวที่ฉันถามอย่ามองพี่น้องคนใดด้วยความสงสารอย่ามองพี่น้องคนใดด้วยความทุกข์ ครั้งหนึ่งผู้หญิงคนนี้ถามฉันว่าทำไมฉันถึงยังอยู่ในสภาพที่ซับซ้อนเช่นนี้ฉันอยากจะออกไปที่อื่นที่ไหนสักแห่งที่สงบสุข และฉันก็ตอบว่าบทบาทของคุณคืออะไรเธอตอบว่าขอให้เป็นแสงสว่างแล้วจะปล่อยให้ความมืดครอบงำคุณได้อย่างไร คือคำตอบของฉันเธอจะต้องเป็นแสงเธอออกไปไม่ได้เช่นเดียวกับเธอพวกคุณหลายคนมีความสดใสในสถานที่ที่คุณอาศัยอยู่มันอาจเต็มไปด้วยความรุนแรงทุกสิ่งเลวร้ายแต่คุณก็เป็นคนทำงานส่องแสงนี่คือบทบาทของคุณเป็นคนทำงานส่องแสงไม่ทิ้งเรือไม่ใช่การวิ่งหนี บทบาทของเสาแห่งแสงคือการเป็นแสงสว่างและเปล่งแสงนี้ออกมาเพื่อไม่ให้เงามืดมาครอบงำเพื่อให้เงามืดมีนักสู้เพื่อให้พวกเขารู้ว่าพวกเขาไม่ได้อยู่คนเดียวตอนนี้ฉันถามคุณว่า คุณเป็นเสาหลักแห่งแสงสว่างหรือไม่หรือคุณปล่อยให้แสงลอดผ่านฐานเสาคุณทนทุกข์ทำไมร้องไห้ทำไมบ่นทำไมคุณกำลังเป็นอะไร และฉันก็พูดอีกครั้งว่ามันจะไม่ดีขึ้นไปกว่านี้แล้วการต่อสู้จะเข้มข้นยิ่งขึ้นจนกว่าเราจะเอาชนะความชั่วร้ายทั้งหมดบนโลกใบนี้ได้แต่เรากำลังพึ่งพาคุณบนเสาแห่งแสงที่เห็นด้วยกับฉันในวันหนึ่งที่ว่า ฉันจะเป็นนักรบของคุณและฉันจะเป็นเสาแห่งแสงสว่างของคุณคุณอยู่ไหนคุณจะปฏิบัติตามข้อตกลงหรือไม่ ดังนั้นพี่น้องทั้งหลายจงเป็นเสาหลักแห่งแสงสว่างคุณอยู่บนพื้นฐานโลกไกอาดังนั้นจงรับพลังงานจากใจกลางของโลกรับพลังงานจากแหล่งกำเนิดพระผู้สร้าง และเพียงคุณเป็นแสงสว่างไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนหากเป็นแสงสว่างก็ไม่มีเงามืดใดจะต้านทานได้ไม่มีเงามืดใดจะมาทำหน้าที่ในที่ที่คุณสว่าง ดังนั้นคุณอาศัยอยู่ในอาคารเป็นเสาหลักแห่งแสงสว่างกลางอาคารคุณอาศัยอยู่ในสถานที่ที่มีบ้านหลายหลังจงเป็นเสาหลักแห่งแสงสว่างกลางสถานที่แห่งนี้และคุณจะปกป้องตัวเองและพี่น้องของคุณนั่นคือเสาหลักแห่งแสงสว่าง คุณไม่ต้องกังวลว่าจะมีเงามืดอยู่ใกล้ๆแต่ไม่ต้องกังวลว่าคุณจะออกจากบ้านและตกเป็นเป้าของความรุนแรงให้คุณออกจากบ้านอย่างสว่างไสวเพราะที่ใดมีแสงสว่างเงามืดก็เข้าไม่ถึง ตอนนี้ถ้าคุณสั่นสะเทือนเชิงลบมีความเจ็บปวดสั่นสะเทือนความทุกข์สั่นสะเทือนความกลัวทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในโลกของคุณคุณไม่ได้สั่นสะเทือนแสง แล้วฉันก็บอกคุณได้เลยว่าคุณเสี่ยงต่อเงามืดนั่นคือข้อความของฉันวันนี้คุณเป็นเสาหลักแห่งแสงสว่างหรือไม่คุณกำลังเล่นเป็นจุดเล็กๆหรือไม่เพราะถ้าคุณสามารถเป็นเพียงจุดมืดบอดและเป็นจุดบอดได้คุณไม่สามารถเอาชนะเงามืดได้ฉันรับประกันได้ ดังนั้นให้ทุกคนที่นี่ตอนนี้ตัดสินใจเลือกว่าคุณอยากเป็นเสาหลักแห่งแสงสว่างหรือไม่หรือคุณต้องการที่จะเป็นจุดมืดบอดอยู่ที่คุณเลือกฉันไม่บังคับให้ใครทำอะไรสิ่งเดียวที่ฉันต้องพูดให้จบคือใครก็ตามที่เป็นเสาแห่งแสงใครก็ตามที่เปล่งแสงออกมาจริงๆให้หัวใจของพวกเขาเป็นเพียงแสงลูกใหญ่ดวงเดียวฉันพูดว่ามันจะง่ายมากที่คุณจะขึ้นไปเพราะนี่คือบทบาทของคุณไม่มีใครถูกเลือกให้ขึ้นไปด้วยตัวเองคุณอาจคิดว่าโอ้ตอนนี้ฉันจะดูแลตัวเองและฉันจะขึ้นไปแต่น่าเสียดายที่ไม่ได้เนื่องจากคุณเป็นส่วนหนึ่งของโลกใบนี้คุณจึงต้องช่วยกำจัดความชั่วร้ายที่คุณได้ช่วยให้เติบโตขึ้นด้วย พี่น้องของฉันความชั่วร้ายไม่ได้เติบโตด้วยตัวเองคุณเพิ่มยีสต์เยอะมากตอนนี้ก็ขึ้นอยู่กับพวกคุณแต่ละคนแล้วที่จะจ่ายส่วนแบ่งของยีสต์ที่คุณใส่ลงไปแต่เพียงการเป็นเสาแห่งแสงสว่างเท่านั้นฉันไม่ได้ขอให้ใครหยิบดาบออกรบใครก็ตามที่จะท้าทายใครก็ตามการต่อสู้เป็นของเราไม่ใช่ของคุณคุณเพียงแค่ต้องแสงสว่างเป็นเสาแห่งแสง และหากพวกคุณแต่ละคนที่เรียกตัวเองว่านักรบของฉันเป็นเสาหลักแห่งแสงสว่างอนาคตก็จะเกิดขึ้นในไม่ช้าเพราะคุณจะช่วยเรากำจัดเงามืดและคุณจะขึ้นไปเป็นความสมดุลทางเลือกเป็นของคุณส่องแสงหน่อยเป็นเสาหลักแห่งแสงสว่างแปลโดยบูสเดย์